สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เรามาดูคลิปการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม แต่ละราศี จะมีเกณฑ์อะไรบนกระดานเราบ้างครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ครับในเดือนตุลานะครับผมมีดาวอะไรเป็นยังไงและตำแหน่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมครับวันที่สามดาวอังคารนะครับผมย้ายจากราศีกันนะครับผม มาอยู่ทางนี้นะครับผมดาวอังคารหมายเลขสาม ต่อมาวันที่สิบห้านะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนเข้ามาในตำแหน่งนี้คือตำแหน่งประเกษตรนะครับผม เพราะว่าอังคารถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือเกษตรฟังตรงข้ามก็คือประเกษตรฟังแล้วประไม่ดีแน่นอนนะครับผม เป็น ถ้าเป็นเกษตรเขาว่ากันว่าดีนะครับผมอ่ะ ต่อมาวันที่สิบห้านะครับผมดาวพุธ อ่ะดาวติดต่อสื่อสารเจรจามาวันที่สิบห้าได้ตำแหน่งหลังจากอุดก็คือ อุจจาพิมุขนะครับผม ส่วนวันที่สิบเจ็ดตุลาคมดาวราหูของเราดาวร้าย ย้ายไปละ ส่วนวันที่สิบแปดต่อมาดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่ง อันนี้อุดนะครับผมตำแหน่งสูงสุดอันนี้ตำแหน่งกลายเป็นต่ำสุด ฟังแล้วก็มีทั้งประทั้ง นิดนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตรงข้ามกับอุดขึ้นมาก็ฟังแล้วดูเหมือนอะไรอะไรจะไม่ค่อยดีนะครับผม แต่ keyword ของผม มีอะไรกันบ้างที่ร่วมธาตุกัน นี่ไฟดินธาตุลมนะครับผมธาตุลมธาตุลมธาตุลมอ้าวเข้ากันหมดเลยสามดวง แถมมีอะไรเล็งกันอีกตั้งบ้าง นี่ธาตุไฟนี่ธาตุลมนะครับผม และมันเป็นรูปอะไรนะครับผมจากของเก่าเดือนที่แล้วที่เราคุยกันคือ หอก ปลายหอกเล็งเข้ามาที่ตำแหน่งนี้ตอนนี้ปลายหอกได้ถูกแตกแล้วทำลายแล้ว โอกาสการคืบหน้ามาแล้วแล้วคราวนี้เราเห็นเป็นรูปตรีโกณกันปุ๊บ แถมเป็นว่าวใหญ่อีกต่างหากนะครับผม จากที่บอกว่าจะมีอุดและนิดนั่นก็เป็นเทคนิคและวิธีการต่างๆนานา แต่สิ่งอะไรที่ดีๆกำลังจะเข้ามา ให้แต่ละราศีดีแน่ๆครับผม ในการย้ายของราหูก็จะมีข้อร้ายแต่อันนี้มุมที่ดีๆจะมีให้ทุกราศีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเดือนนี้ ครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมของแต่ละราศีกันครับ มาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับผมมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมชาวราศีมีนเดือนนี้ดาวราหูนั้นมากลุ่มรักแล้วนะครับผมดาววินาศนั้นมากลุ่มรักแล้วณชั่วโมงนี้ครับผมอ่า จะต้องมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องปัญหาต่างๆนานาเข้ามานะครับผมปัญหาอะไรกันบ้างนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม ดูแล้ว จากตรีโกณที่เข้ามาเข้าในตำแหน่งที่ไม่ดีเลยนะครับผมวินาศพันธุมรณะนะครับผมวินาศพันธุมรณะพันธุไปมรณะไปวินาศกันนะครับผมอ่ะให้ระวังครับผมเรื่องของเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะครับผมของ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเกิดขึ้นได้นะครับผม มีเกณฑ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นได้หรือ ถ้ามองเป็นพันธุนะครับผม ไม่ใช่เป็นคนก็เป็นสิ่งของนะครับผมยวดยานพาหนะ เป็นเรื่องของ บ้านก็ตามครับผมเป็นทรัพย์สินต่างๆนานาครับผมอยากเป็นบ้าน ถ้าอยากเป็นบ้านก็ ให้ระวังเรื่องของการ ซ่อมแซมเกิดขึ้นได้นะครับผม ปึ๊บ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันจึ๊กจึ๊กเกิดขึ้นก็ ซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับผม เพราะอะไรเพราะดาวศุกร์ของเราดาวการเงินของเราตอนนี้รั่วไหล ก็มันก็สัมพันธ์กันว่าให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะตอนนี้เหนื่อยมากเหลือเกินดาวเข้ามาเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการใช้เงินไป ซ่อมธรรมดาไม่ได้ด้วยซ่อมแล้วต้องซ่อมแบบอย่างดีต้องให้มีหน้ามีตาเกิดขึ้นได้นะครับผม ยี่ห้อนี้ไม่ได้ต้องยี่ห้อนี้อ่ะราคาแพงกว่าสิบห้าเท่าก็ว่ากันไป โอเค ส่วน มีเกณฑ์อะไรอีกที่เมื่อกี้บอกระวังนะครับผม นี่นะครับผม ขับ รถยวดยานพาหนะต่างๆนานาพันธุนะครับผมก็ให้ระวัง ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเอาก็บอกอย่างนี้ดีกว่า ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับก็เกณฑ์นี้ก็ให้ระวังอีกเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า หรือ ระหว่างทางเราไปทะเลาะกับคนอื่นก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าอยู่ในธาตุลม ออกเลขแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดว่าปุ่มนี้กลับไปอยู่ในภพที่ดีทุกอย่างจะกลายเป็นดีไปหมดเลยตอนนี้ เอาเป็นว่าราศีมีนนี่ดูน่าสงสารมากนะครับผมอ่ะเมื่อกี้พอเรื่องของเหตุการณ์ที่จะบอกที่จะเกิดแล้ว เอามาเรื่องของการเงินที่เมื่อกี้บอกเรารั่วไหลนะครับผมหกอยู่ในตำแหน่งนี้ดาวน้ำอยู่ในไฟครับผมการเงินหมดไปอย่างรวดเร็วการเงิน เล็งกับดาวเสาร์นะครับผมก็การเงินหมดไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าน้ำโดนไฟเผาแล้วแถมอีกต่างหาก ระวังทะเลาะกับคู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ส่วน มรณะอีกอันหนึ่ง ดาวอังคารเราในตำแหน่งนี้นะครับผมใครที่แอบยังคอยดูอยู่คุยกับใครอยู่สักคนหนึ่งคอยดูว่าคนนี้จะใช่ไหม มองไปมองมาต่อให้สวยต่อให้หล่อนะครับผมณชั่วโมงนี้รู้สึกว่าไม่ใช่นะรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะ ไม่รอดแล้วว่ะ ต่อให้สวยแต่รู้สึกไม่ใช่เสน่ห์ไม่มี สวยหล่ออย่างเดียวไม่พอนะครับผมบางทีคนเราจะต้องมีกึ๋นมีความรับผิดชอบมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่จะเป็นองค์ประกอบของคนคนหนึ่งที่จะดีพอได้นะครับผม สวยแวบๆสวยแต่รูปจูบไม่หอมอ่ะประมาณคำนี้ดีกว่า ครับอ่ะชั่วโมงนี้ เหนื่อยใจ เหนื่อยทั้งวันทั้งเหนื่อยและก็เหนื่อยงานด้วยเพราะว่าเป็นตำแหน่งของเรื่องของการทำงาน หนักหน่วงขอให้มีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับผมชาวราศีมีนนะครับผมอ่ะส่วนแต่ก็ยังดีนะครับผมยังมีคู่นี้กับคู่นี้ที่ยังเข้ามากันอยู่ได้ ก็คือเรื่องของการเงินนะครับผมอ่ะ มีคู่นี้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามีปัญหาจริงๆลองหยิบยืมผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะ แก้ปัญหาตัวนี้ได้นะครับผมแต่เงินที่มาก็น่าจะไปแวบๆหมดทันทีครับผมโอเค ผ่านไปแล้วเรื่องของการงานการเงินนะครับผม การงานมีอะไรจะแถมอีกไหมผมดูก่อนนะหนึ่งสองสามปุ๊บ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  การงานเราไปอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลือดีนะครับผมสนับสนุนเพราะว่าดาว การงานนั้นไปอยู่หน้าลำลัก จริงๆแล้วที่ผ่านมาราศีมีนน่าจะหนักกว่านี้นะครับผมแต่ตอนนี้เดือนนี้ทุกอย่าง เหมือนจะดีขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือปัญหาต่างๆนานา เหมือนจะโล่งอกกว่าเดิมนะครับผมเอาตรงๆแต่ก็ยังน่าชื่นอกตรงอยู่ดีนะครับผม โอเคครับขอให้ฝ่าฟันอุปสรรคภายในเดือนนี้ไปให้ได้นะครับผม โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีมีนครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์นะครับผมประจำเดือนตุลาคมนะครับผมที่ผมบอกกันไปแล้วว่ามีลักษณะของการตรีโกณที่เข้าในมุมดาวของเรานะครับผม บวกกับเป็นว่าวใหญ่อีกหนึ่งอันนะครับผมตรีโกณกันนะครับปึ๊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 บสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมความหมายของมันก็คือทำอะไรสำเร็จโดยง่ายนะครับผมเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นครับผม ส่วนเป็นว่าวใหญ่อีกอันหนึ่งอ่า ตรงนี้ ราศีที่ได้รับโชคไปก็ตามนั้นนะครับผมราศีที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะครับผมเดี๋ยวพอมุมมันเข้าอะไรอะไรที่ดีๆมันก็จะเข้ามาครับผมทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะครับผม เดี๋ยวจังหวะดีๆก็จะเข้ามาแต่ถ้าที่ ราศีไหนที่เข้ามาดีๆก็ไขว่คว้ากันเอาไว้นะครับผม ส่วนอีกอ่านอีกอย่างหนึ่งกันนะครับผมสำหรับเรื่องของ คอมเมนต์นะครับผมกำลังใจดีๆที่เข้ามาให้กันนะครับผมผมก็ขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับผมผมก็รู้สึกดีใจมากครับส่วนคำแนะนำอะไรที่ดีๆเข้ามาผมจะเอาเก็บไว้เป็นปรับปรุงนะครับผม ครับ ก่อนจะจบนะครับผมฝากอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพิ่มเติมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ